ช่วงนี้มีแต่คน รายงานสภาวะธรรมกันเยอะมากเลย
วันนี้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอาจารย์
ครับ
มัน ถูกไหมคะ
ก็มันเป็นสภาวะธรรมที่ปรากฏขึ้นนะฮะเราก็รู้ไปว่าโอเคสภาวะธรรมตรงนี้มันเกิดขึ้นมาเราก็รู้ไปเรื่อยๆไม่ว่าสภาวะธรรมตรงนั้นมันจะเกิดเป็นอย่างไรนะฮะจะอร่อยก็ได้ไม่อร่อยก็ได้หรือจะเฉยๆก็แล้วแต่
ค่ะ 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 อ่า
หรือว่ามันมีการพิจารณาว่ามัน
อ่า ค่ะ
เหมือนซากศพเมื่อกี้เขียนมาอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ก็รู้มันก็รู้มันไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งถูกรู้ทั้งหมด
ค่ะ
เข้าใจตรงนี้ไหม
ค่ะเข้าใจค่ะมันถูกรู้ใช่
ไอ้สิ่งที่มันเป็นสภาวะธรรมเนี่ยมันคือสิ่งถูกรู้หมดเราก็แค่รู้มันรู้มันรู้มัน
อ่า ค่ะ
และไอ้สิ่งถูกรู้ทั้งหลายเนี่ยไอ้สภาวะธรรมทั้งหลายเนี่ยมันก็ผ่านไป
ค่ะ
แล้วมันจะคงเหลือแต่ธาตุรู้อย่างเดียวเพราะไอ้สิ่งที่มันถูกรู้เนี่ยมันเป็นอาการที่แสดงความเขาเรียกอะไรมันเป็นกระบวนการของทางจิตนะ คือเริ่มต้นจากการที่เราเมื่อก่อนนี้เราเคยเห็นว่ามันสวยมันงามมันดีมันอร่อยมันอะไรเงี้ยแต่เมื่อเราทราบความจริงเนี่ยกระบวนของการของจิตนะมันเริ่มซักฟอกมันเริ่มล้างคำว่าอวิชชาออกเริ่มให้รู้ความเป็นจริงว่าธาตุขันธ์เนี่ยมันไม่สะอาดมันอะไรเงี้ยแต่ก็ปล่อยให้มันล้างไปปล่อยให้มันรู้ไปแต่ถ้ารู้ก็แค่รู้มันอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เพราะไอ้ตัวที่เราจะ ใช้ก็คือเอาธาตุรู้รู้มันสิ่งถูกรู้ทั้งหลายก็ให้มันรู้ไปรู้ไปแต่เราอย่าไปยึดมัน
ค่ะ
เข้าใจไหมสุปัญญา
เข้าใจค่ะได้ค่ะอาจารย์ ค่ะหนูก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ
ไม่ต้องไปสนใจมันไอมีอาการเป็นอะไรคือบางคนก็บอกว่าเนี่ยมองไปนะเหมือนกระดูกตัวเองกำลังเดินเป็นโครงกระดูกก็รู้ไป
ค่ะ ได้
รู้ไปแล้วก็ไม่ต้องไป
อ่า ค่ะ
อะไรอ่ะไม่ต้องไปตีโพยตีพายไม่ต้องไปรู้ว่าเราหูวิเศษจังเราเก่งจังอะไรคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งถูกรู้หมดเลยตรงนี้บางทีเราหลงไปไงมันก็จะเกิดความ
ค่ะ
หลงตัวเองว่าเราเก่งเรารู้แท้ที่จริงมันเป็นสภาวะธรรมที่ปรากฏเนื่องจากว่าเราเดินตรงทางแล้วไงแล้วมันก็จะแสดงความจริงให้เราเห็น
ค่ะ
เราก็แค่รู้มันไปเรื่อยๆแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เป็นสภาวะธรรมมันก็จะหายไปหายไปหายไปจนกระทั่งมันเหลือแต่รู้แล้วสุดท้ายมันรู้ตรงนี้มันจะโล่งโปร่งเบามันจะว่างมันจะไม่มีความคิดนึกอะไรเลยแล้วมันก็จะไม่มีอะไรเลยตอนนี้มันจะเป็นว่างไปเลย
ค่ะ
มันเป็นเส้นทางเดินอ่ะพูดง่ายๆตอนที่ระหว่างเส้นทางเดินก็อาจจะเจอดอกไม้เจอก้อนหินเจอ ตัวนู้นตัวนี้มาเดินผ่านอะไรเงี้ยนี่คือเส้นทางเดิน
ค่ะ
ผมพูดอย่างนี้เข้าใจไหม
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะอาจารย์อาจารย์ขาวันนี้มีอีกอย่างด้วยค่ะเหมือนกับขับรถไปอย่างเงี้ยค่ะขับรถไปก็เหมือนกับว่า สิ่งแวดล้อมข้างนอกอ่ะมันก็เป็นแค่ข้างนอกนะคะอาจารย์
ถูกต้องเลย
มัน
คือมันมองเห็นเป็นสิ่งถูกรู้และไอ้สิ่งถูกรู้ทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่เราไงมันมองเป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งไง
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะมองเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะ
ใช่ มันมองเป็นอีกสิ่งสมัยก่อนเนี่ยเราเห็นอะไรเราก็มองว่าไอ้นี่มันเป็นอย่างนั้นไอ้นั่นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันมองเป็นอีกสิ่งหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
ซึ่งเราแค่รู้มันเฉยๆ
ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะเหมือนกับสมัยก่อนเรามองทุกอย่างผสมกันหมดเลยแต่ว่าตอนหลังๆมานี่รู้สึกมองเป็นคนละชั้นเป็นคนละ
ใช่
layer กันละค่ะ
ถูกต้องมันเป็นการแยกธาตุแยกขันธ์ไงตอนนี้เรากำลังรู้เลยว่าทั้งสิ่งต่างๆมันไม่ได้เกิดจากการ เป็นสิ่งนั้นสิ่งเดียวมันเกิดจากหลายๆสิ่งมารวมกันกลายให้เราไปยึดมั่นถือมั่นเหมือนกับรถเนี่ยมันมีชิ้นส่วนต่างๆมีเพลามีเบรกมีคลัตช์มีกระจกมีล้อมีอะไรเรามองเป็นรถมันก็มองเป็นสิ่งเดียวแต่พอมันมองแยกธาตุแยกขันธ์ออกไปมันก็กลายเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยเป็นตะปูเป็นสกรู เป็นกระโปรงเป็นเครื่องเป็นอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นแตกธาตุออกไปแล้วมันกลายเป็นอ๋อแท้ที่จริงมันไม่มีอะไรไงมันเป็นของที่ไม่
ค่ะ
มันแตกธาตุออกไปไม่มีอะไรมันจะเริ่ม เข้าใจร่างกายเราก็เช่นกันมันจะเริ่มแตกธาตุไปเป็นธาตุดินน้ำไฟลมแล้วต่อไปมันก็เป็นดินก็ไม่ใช่เราน้ำก็ไม่ใช่เราไฟก็ไม่ใช่เราลมก็ไม่ใช่เรามันเลยมองเป็นแบบไม่มีอะไรไง
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะขออีกนิดเดียวค่ะ วันนี้อ่ะพอดีเหมือนกับเนี่ยค่ะแบบจุ๊บลูกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เสร็จแล้วพอจุ๊บเสร็จแล้วแบบเอ้าเอ๊ะเราไปจุ๊บธาตุดิน
ใช่
เราไปหอม
นี่แหละมันเริ่มแบบแสดง อะไรให้เรารู้ไงหลายๆเรื่องนะนี่แหละ
ค่ะ
มันก็รู้ไปแล้วก็รู้ไปอย่าลืมนะตอนนี้เรากำลังละสมมุติแต่สุดท้ายเราก็ต้องมีสมมุติ
ค่ะ
เข้าใจตรงนี้ไหมตอนนี้ถ้ารู้พอมันรู้เนี่ยมันจะละความสมมุติออกไปแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือสมมุติหมดความเป็นลูกความเป็นนู่นเป็นนี่มันเหมือนรู้ความจริงไงมันจะละ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่พอเราละหมดแล้วเราต้องกลับมาเป็นสมมุติเหมือนเดิมนะลูกก็ยังเป็นลูกเราอยู่เหมือนเดิมอะไร
อ๋อเข้าใจค่ะใช่ใช่หนูคิดอยู่ค่ะ
เราก็ต้องทำหน้าที่เหมือนเดิมเรายังมีสามียังมีแม่
ค่ะ อ่า
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันสมมุติหมดนะแต่ตอนนี้มันกำลังถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นอยู่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
มันจะให้รู้ความจริงไงแต่สุดท้ายเราก็กลับมาเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิมแต่เข้าใจความจริงสองด้านแล้วเข้าใจความจริงที่เป็นปรมัตถธรรมหรือสัจธรรมกับเข้าใจความจริงที่มันเป็นสมมุติสัจจะมันจะรู้แล้วมันจะเดินคู่ขนานไปแบบไม่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นแบบนั้นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช้ได้ค่ะอาจารย์ เฮ้
ชัดเจนนะ
ค่ะโอเคค่ะ
ครับครับ
ได้